ก็เริ่มไล่ให้ดูนะครับส่วนสำคัญนะฮะน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีไขคันนี้สีตัวถังติดเดิมหมดเลยนะฮะเนี่ยไล่มาที่ เนี่ยรังผึ้งอินเตอร์นี่แบบว่าแทบไม่ล้มเลยอ่ะแบบมันเอี่ยมมากเลยจริงๆนะฮะ พวกพลาสติกกองกองอากาศเนี่ยโอ้โหเอี่ยมผมบอกเลยเอี่ยมใช้ของโมบิลวันสังเคราะห์อย่างเดียวเลยอย่างดีเลยนะฮะใช้วิทยุเดิม เนี่ยไอไอพลาสติก ตรงวิทยุเนี่ยยังไม่ได้เอาออกเลยก็ไม่ได้ออกแต่แต่ผมก็ไม่ได้ออกนะเนี่ยหนังหนึ่งอะไรยังกริบอยู่เลยเนี่ย หนังหนึ่งแล้วก็เป็นไอหลังคาเป็นลงเพดานเลยเนี่ย กริบ ยางบนหลังคาเนี่ย นะฮะ เนี่ยค่อยๆให้ดู ขอบยางอะไรต่างๆเนี่ย เหมือนย้อนเวลามา เนี่ยไฟบงไฟเบรกสปอยเลอร์อะไรเนี่ยครับ ใหม่ กริบ สวัสดีครับผม อ่าวันนี้พบกับผมเอกหนึ่งเจ็ดห้า CarHouse เหมือนเดิมนะ วันนี้มีของเด็ดเลย ก่อนสงกรานต์ใครอยากได้รถครอบครัวดีๆสักคันหนึ่งนะผมแนะนำคันนี้แล้วคาดว่าน่าจะ ไม่ค่อยจะมีหรือนานๆจะมาคันและยากมากนะฮะเดี๋ยวบอกก่อนคันนี้เป็น Fortuner Champ ปี สองพันสิบสอง นะครับเครื่อง สามพัน ขับสองนะครับ ทีเด็ดของเขาเลยคือมือเดียวป้ายแดง เลขไมล์ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะฮะ เจ้าของรถเขา turn เป็นตัว จี อาร์ Fortuner รุ่นใหม่นะครับเขาเอาไป turn โชว์รูม Toyota ผมก็ไปรับซื้อมานะฮะแกเป็นอาม่าอายุก็พอสมควรละนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดูก็วันนั้นไปรับซื้อที่โชว์รูม Toyota แหละแต่ว่าแกจะ แกจะบอกว่าไม่ค่อยอยากออกกล้องอะไรเงี้ยนะแต่ว่าจะมีภาพ insert ตอนรับมอบเล่มทะเบียนอะไรให้ดูนะฮะก็เดี๋ยวจะแทรกมาให้ดูเป็นรถมือเดียวป้ายแดงแล้วไมล์แท้นะฮะแล้วก็มีประวัติศูนย์ไมล์แท้จริงๆนะแล้วก็สวยมากเดิมจัดเลยเดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆก่อนว่ารถโดยรวมเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวไล่มาดูเริ่มจาก จุดเด่นก่อนนะครับก็คือข้างหน้าเนี่ยนะฮะเนี่ยสวยกริบแทบไม่มีริ้วรอยเลยไฟเฟยคมพลาสติก อะไรเนี่ยคมหมดนะครับคมหมดเลย นะฮะสีตัวถังติดเดิมหมดน็อตไม่มีขยับริ้วรอยแทบไม่มีเนี่ยรถใสมากใสเดิมมากนะครับ ไม่ไม่ไม่จอดตากแดดด้วยยางเยิงเลยในคลิปเลยนะฮะ คันนี้ปีสิบสองแท้เลยนะครับเป็น สามพันขับสองนะฮะ ไฟเฟยเลยเนี่ยเลี่ยมเอี่ยมเลยนะฮะ โคมงโครเมียมนะฮะเอี่ยมเลี่ยมเลยกระจงกระจกคิ้วยางขอบประตูอะไรต่ออะไรโอ้โหสวยจริงๆ แทบไม่มีตำหนิ บอกเลยว่าแทบไม่มีตำหนิ ผมซื้อแชมป์มาหลายคันมากแล้วคันนี้น่าจะอันดับหนึ่งในใจผมเลยที่เจอสภาพนี้นะ สวยมากอ่ะนี่คร่าวๆดูรอบๆก่อนนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดห้องเครื่องนะครับ ว่าสวยสดงดงามขนาดไหนมาเดี๋ยวผมพามาดู ก็เริ่มไล่ให้ดูนะครับส่วนสำคัญนะฮะน็อตฝากระโปรงนะครับน็อตไม่มีไขนะคันนี้สีตัวถังติดเดิมหมดเลยนะฮะเนี่ยไล่มาที่ น็อตแก้มต่างๆนะฮะเดิมหมดนะครับ คานด้านขวาตัว อาร์ นะครับอยู่ครบ นะครับ ตัวเลขคานกลางอยู่ครบนะครับ ตัวเลข คานทางด้านซ้ายอ่ะตัว L ตัวอักษรภาษาอังกฤษผมพูดผิดโทษทีนะฮะเดี๋ยวไล่ไปยัง น็อต แก้มต่างๆไปจนถึงน็อต ฝากระโปรงฝั่งนี้นะฮะเนี่ย เดิมๆใสๆไม่ขยับนะครับ เนี่ยแล้วก็ซุ้มล้อเนี่ยโอ้โหใสมากสวยมาก เอี่ยมจริงๆบอกเลยใหม่มากเนี่ย เนี่ยพลาสติกครอบเครื่องเลยนะสีเสือแทบไม่มีถลอกเนี่ยพลาสติกไอตัวบังสายพานเลยเนี่ยอยู่ครบหมดฝาเฝอน้ำมันเครื่องโลโก้อะไรเนี่ย เนี่ยรังผึ้งอินเตอร์นี่แบบว่าแทบไม่ล้มเลยอ่ะแบบมันเอี่ยมมากเลยจริงๆนะฮะ พวกพลาสติกกองกองอากาศเนี่ยโหเอี่ยมผมบอกเลยเอี่ยมคือมันคือถ้าถ้ามาดูเนี่ย มันจะสี่หมื่นโลยังไงก็คืออย่างนั้นเลยนะฮะ คือสภาพห้องเครื่องสภาพต่างๆมัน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 ฟ้องสภาพด้วยตัวเองอยู่แล้วนะฮะ เนี่ยมันสวยมากห้องเครื่องสวยมากนะครับ รายละเอียดห้องเครื่องประมาณนี้ เนี่ยแล้วก็สติ๊กเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบนะครับ นะ ไอ โลโก้โตโยต้าก็ครบนะครับ โอเค อ่าต่อไปเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะสตาร์ทแบบไม่เปิดแอร์ก่อนนะ อ่าเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องแบบไม่ได้เปิดแอร์กัน นะครับ อ่านี่เป็นเสียงเครื่องแบบไม่เปิดแอร์นะเสียงเครื่องเพราะมาก นิ่มเรียบเพราะมากแล้วก็น้ำมันเครื่องถ่ายแล้วนะครับเพราะล่าสุดก่อนที่แก เจ้าของเก่าเขาจะขายเนี่ย ก็น้ำมันเครื่องผมดูระยะจากศูนย์แล้วว่ามันเลยเดือนแล้วผมก็เลยเอาไปถ่ายเรียบร้อยแล้วใช้ของ Mobil วันสังเคราะห์อย่างเดียวเลยอย่างดีเลยนะฮะใช้ Mobil วันสังเคราะห์อย่างดีเลยเดี๋ยวจะมีภาพ insert ตอนไปถ่ายน้ำมันเครื่องขึ้นให้ดูนะครับ นะอันนี้เสียงเครื่องเพราะมาก เดี๋ยวเข้าไปเปิดแอร์ให้ฟัง เข้าไปเปิดแอร์ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดแอร์นะฮะ ขออนุญาตเปิดอุณหภูมิยี่สิบสามตอนนี้โอ้โหอากาศมันร้อนมากช่วงนี้อากาศร้อนมากเมษา นะฮะ อ่ะเปิดแอร์ละ นะฮะ แอร์เย็นดีเย็นดีเย็นสบายเลย โตโยต้าแอร์เย็นแล้วครับเบอร์หนึ่งเรื่องแอร์อยู่แล้ว อ่าโอเคประมาณนี้เนาะแล้วก็ขับดีเครื่องเกียร์อะไรดีช่วงช่วงล่างแน่นนิ่มมากเดี๋ยวมาลองขับได้ครับ งามไม่ผิดหวังบอกเลย ก็ยังอยู่กับรายละเอียด body รอบนอกตัวรถก่อนนะครับ จุดสำคัญต่อไปเดี๋ยวจะพามาดู ซอกประตูทั้งสี่บานนะฮะรอบๆคันอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูนะฮะ อ่า เริ่มเลย แล้วเดี๋ยวเอากุญแจออกก่อนเสียงมันดังวางนี้ก่อนโอเค นะฮะก็เริ่มจากเนี่ยน็อตนะฮะไม่มีไขและซอกเนี่ยแห้งเดิมซอกประตูแห้งเดิมหมดนะฮะ ยางกระดูกงูเดี๋ยวเดี๋ยวมาดึงดูได้เดิมทุกบานเพียงแต่ในคลิปเราจะไม่ดึงดึงเข้าดึงออกใหม่ๆเดี๋ยวยางเยิงมันเสียหมดครับ นะฮะเดี๋ยวถ้าใครจะมาดูแล้วจะมาซื้อมาดูเนี่ยผมให้ดึงดูหมดนะครับกระดูกงูเดิมหมดไอ้อาร์คเดิมหมด เนี่ยน็อตด้านข้างเสาด้านขวาไม่มีขยับนะครับแล้วก็สติกเกอร์ลมยางอะไรอยู่ครบนะครับ นี่นะฮะ เดิมหมดนะครับ ต่อมามาที่ประตูหลังขวา ไล่มาที่ดูอ่าเริ่มจากเสา ซอกประตูต่างๆนะฮะแห้งเดิมใสใหม่จัดเลยผมบอกให้ เลี่ยมเลยแหละ นะฮะ เนี่ยสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ประตูอะไรอยู่ครบหมดอ่าเดี๋ยวพามาดูด้านหลัง น็อต ฝาท้ายไม่มีขยับนะสองฝั่งเนี่ยรางน้ำเดิม รางน้ำเดิมหมด นะฮะ เนี่ย เม็ดองเม็ดอาร์ตอะไรอยู่ครบนะครับซีลฝาท้ายเดิมกริบไม่เคยโดนชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดิมเลย อ่าต่อเนื่องมา ประตู หลังซ้ายอ่าเนี่ยให้ดูซอกประตูต่างๆนานานะฮะ อ่าประมาณนี้ นะประมาณนี้ เนี่ยสติ๊กเกอร์ประตูฝั่งนี้ก็อยู่ครบ นะครับ เสาประตูฝั่งซ้ายนะครับ น็อตต่างๆไม่มีขยับ แห้งเดิมหมด นะฮะ ประมาณนี้อ่านี่รายละเอียดซอกประตูนะครับผมอ่าประมาณนี้ ครับ คันนี้ภายในก็สภาพ ก็ค่อนข้างสวยนะสวยใหม่เดิมเลย ก็สดมากนะฮะแทบไม่มีอะไรถลอกปอกเปิกก็คอนโซลคอนโซลพลาสติกพลาสติกบงเบาะอะไรเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าใหม่เลยนะคอนโซลเลยเนี่ยไม่มีแตกหักอะไรทั้งสิ้นนะครับ เดิมๆแล้วก็กุญแจ มีสองดอกนะฮะ แล้วก็มีไอไอ ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นล็อกยางอะไหล่ข้างหลังเลย เอ บี ที อะไรประมาณนี้เพราะว่าล็อกตรงนี้มันไม่มีนะฮะเนี่ย กุญแจสภาพดีสองชุดนะฮะแล้วก็ คู่มือการใช้อะไรต่ออะไรเนี่ยตั้งแต่ออกห้างอะไรก็อยู่ครบนะครับเนี่ยนะฮะก็จะมีคู่มือการใช้นะฮะ นะฮะ อะไรต่างๆนานาแล้วก็อันนี้เป็น ใบเสร็จที่ผมไปถ่ายน้ำมันเครื่องไว้นะครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง ลงรายละเอียดไปให้หมดละ จดเลขมงเลขไมล์เลยไปให้ นะฮะ เนี่ยพวงมาลัยมันใหม่มากเลยนะ เนี่ยพวงมาลัยสภาพดีมากนะฮะเลยงอะไรไม้ เนี่ยไอ้พวกที่กดเลยแทบไม่เป็นรอยโลโก้โตโยต้าอะไรอยู่ครบหมด cruise control ก็มีนะเนี่ย cruise control cruise control อยู่ฝั่งนี้นะครับ วิทยุเดิมเนี่ยไอ้ไอ้พลาสติก ตรงวิทยุเนี่ยยังไม่ได้เอาออกเลยก็ไม่ได้ออกแต่แต่ผมก็ไม่ได้ออกนะแต่ใครซื้อไปอยากจะออกก็ออกก็แล้วแต่นะครับ แอร์ก็ดิจิตอลอ่ะมีโหมดควบคุมแอร์หลังระบบเปิดปิดกันลื่น อ่ะประมาณนี้อันนี้ช่วงด้านหน้านะครับผม อ่ะเดี๋ยวพาไปดูที่นั่งด้านหลัง เดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถดีกว่ามันร้อนโอ้โหนี่เหงื่อออกแล้วเนี่ยร้อน อ่ะเดี๋ยวเปิดแอร์ด้านหลังไปด้วย จะได้ให้ท่านผู้ชมดูแอร์ด้านหลัง อ่ะ ก็ตามเอกลักษณ์นะครับรถครอบครัวของ Toyota ก็จริงผมก็ใช้ Fortuner Champ อยู่เหมือนกันแต่ของผมเป็นเครื่อง สองพันห้า เกียร์ห้า speed นะฮะก็ของผมเป็นปีเดียวกันแหละแต่เป็นเครื่อง สองพันห้า นี่แอร์หลังแอร์หลังอะไรก็เย็นนะฮะ แล้วก็นั่งสบาย เบาะข้างหลังนี่ก็แทบไม่น่าจะมีใครเคยนั่งเหมือนกัน เนี่ยหนังหนึ่งอะไรยังกริบอยู่เลยเนี่ย หนังหนึ่งแล้วก็เป็นไอ้หลังคาเป็นลงเพดานเลยเนี่ยกริบ ไม่มีอะไรแตกขาด สบาย แล้วก็เดี๋ยวเปิดเบาะแถวสามให้ดู อันนี้เป็นสภาพเบาะแถวสามนะครับ ก็ ก็เหมือนเดิมบอกได้เลยว่าเอี่ยม ไม่มีใครนั่ง แล้วก็มันพับเก็บขึ้นได้นะครับสองฝั่งซ้ายขวานะฮะ พับเก็บขึ้นได้อ่าอันนี้เป็นสภาพเบาะหลัง พรมนี่ใหม่เลย แทบไม่มีใครเหยียบใครนั่งเลยดูสิพรมพรมนี่ใหม่มากนะฮะ เนี่ยเราให้มาดูแบ็คไลท์ด้านหลัง แม้กระไรด้านหลังนี่รอยแทบไม่มีเลยเพราะของเขิงแทบไม่ได้ขนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมดูพรมนะ พรมรถนี่ใหม่มากแล้วหอมใหม่ รอยนี่แทบไม่มีเลยนะแบกไลท์ตามของรถเนี่ย เนี่ยแล้วเพดงเพดานอะไรต่ออะไรยังสภาพใหม่เดิมครีบแอร์นี่ แน่นตึบทุกอันของผมนี่คันของผมนี่ช่วงตรงกลางแยกแยกแล้วคันนี้นี่แน่นทุกอันเลย โอ้ใหม่จริงภายใน เห็นแล้วชอบเนี่ย อยาก อยากเปลี่ยนเป็นคันนี้ได้ไหมเนี่ย <laughs> สวยจริงๆครับสวย ก็ข้างหลัง Fortuner นะครับเวลาเราจะพับเบาะขึ้นขนของแล้วก็พับแบบนี้นะฮะ แบบนี้ แล้วก็ดึงตรงนี้ขึ้นฮึบหนึ่งฝั่งก่อนฮึบขึ้นอย่างนี้แล้วก็ล็อกเข้าอย่างนี้หนึ่งอ่า แล้วก็ดึงฮึบอ่ะอย่างนี้ ขึ้นแบบนี้อ่าโอเค อ่าให้ท่านผู้ชมดูหน่อยพอดึงออกมาแล้วมันแนวแนวไหน อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปพับเบาะแถวสองให้ดูหน่อยเดี๋ยวจะพับเบาะแถวสองให้ดู เบาะแถวสองเนี่ยก็พับได้สองฝั่งเวลาเราพับเราก็ดึงแบบนี้ ดึงอย่างนี้ แล้วก็ตบนี้เข้ามาเนี่ยอ่านี่เนี่ยถ่ายถ่ายให้ดูเนี่ยสะอาดมากครับพรมพรมสะอาดมาก สะอาดใหม่เลยเดี๋ยวผมไปพับอีกฝั่งให้ดู บ่อยฝั่งก็คล้ายๆกันคือตบ สวิตช์เข้ามาอย่างนี้แล้วดึงสวิตช์เข้ามาอย่างนี้อ่าแบบนี้นะครับเราก็จะมีพื้นที่ในการขนของนะฮะ ถ้าใครสมบุกสมบันหน่อยมีคนลุกขึ้นนั่งขึ้นนั่งตลอดหรือว่าขนของเยอะผมแนะนำให้ไปซื้อพรมลายกระดุมเต็มคัน แบบชุดใหญ่เลยใส่เลยทั้งคันของผมก็ใส่ทั้งคันเหมือนกันไม่แพงครับ สองพัน กว่าบาทมั้งทั้งคันสองสามพันเนี่ยประมาณนี้ สองพัน กว่าบาทประมาณนี้แหละ ก็ ประมาณนี้นี่ให้ดูวิธีการพับเบาะอะไรต่างๆนะครับอ่ะเวลาจะพับเก็บแล้วก็คับอย่างนี้อืมอย่างนี้กลึบอย่างนี้อืม นะฮะ อีกด้านหนึ่งก็ ตบลงมาอย่างนี้กลึบ อย่างนี้ จบเป็นอันเสร็จ โอเค อ่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูพรม ตรงนี้หน่อย ใหม่ใหม่จริงๆใหม่ใหม่พรมรถนะฮะ อ่ารายละเอียดภายในประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองมานั่งมาอะไรดูโหภายในกลิ่นหอมมาก เดี๋ยวผมจะถ่ายรายละเอียดพวกความใหม่ความสดของรถนะครับอย่างเช่นพวกพลาสติก ไอเนี่ยพวกพลาสติก ไฟตัดหมอกอย่างเงี้ยนะเนี่ยที่มันอยู่ตามกันชนหน้านะฮะและโคมไฟอย่างเงี้ยครับอ่ะลองค่อยๆดูนะกระจังหน้าอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยแล้วก็ พวก เนี่ยพลาสติกแผงจิ้งหรีดต่างๆมันใหม่มากแดดแทบไม่เคยโดนเลย เนี่ยนะฮะ ยางบนหลังคาเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวค่อยๆให้ดู ใหม่จริง เนาะ เนี่ยแล้วก็อันนี้พวก ยาง กระจกขอบประตู เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นด้วยอ่ะให้ดูฝั่งโน้นด้วย เนี่ยยางตัวกระจกมองมุมเนี่ยยังใหม่อยู่เลยเนี่ยนะครับ อ่านี่เป็นแบบไอ้แผงจิ้งหรีดนะฮะ โอ้ใหม่จริงๆนะฮะ ยางหลังคา ราวหลังคาอะไรใหม่หมด นะฮะ สติ๊กเกอร์ cruise control เลยอยู่ครบแล้วก็อันนี้เป็นยางขอบประตู ใหม่ทุกเส้นใหม่แบบใหม่เดิมอ่ะไม่ได้เบิกใหม่อะไรนะใหม่เดิมเลย เนี่ยอันนี้ไฟท้าย คิ้วโครเมียมโลโก้ต่างๆนะฮะ สติ๊กเกอร์เคมอเตอร์อยู่ ครบหมด ใหม่เอี่ยม ก้านเกินใบปัดน้ำฝนพวกขอบยางอะไรต่างๆเนี่ย เหมือนย้อนเวลามา เนี่ยไฟบงไฟเบรกสปอยเลอร์อะไรเนี่ยครับ ใหม่กริบ เนี่ย ใหม่เลย เนี่ยนะครับพลาสติกภายในนะ พวกคอนโซลอะไรต่างๆเนี่ย ลายไม้เลยเนี่ยไม่มีถลอกเลย ใหม่วิ้ง อันนี้ผมเก็บรายละเอียดให้ดูคร่าวๆนะฮะ คันจริงก็ใหม่ครับ ไม่ต่างอะไรกับที่ถ่ายมาเนี่ยแหละครับใหม่เลยครับ ภาษีอัปเดตต่อแล้วนะครับหมดกุมภาปีหกแปดนะครับใช้กันยาวๆไปเลย อัปเดตเลขไมล์ตอนนี้นะครับ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเทสกล้องมองหลัง กล้องมองหลังก็ใช้ได้นะ โอเคครับผม ครับเน้นย้ำกันทุกคลิปเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องแชสซีนะฮะแชสซีต้องไม่ผุไม่เป็นสนิมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ นี่เริ่มจากแชสซีด้านหลังนะสวยๆแห้งๆเดิมๆเลย ไปเป็นแชสซีด้านขวาตัวรถนะครับ สวยเดิมไม่มีสนิมต่อไปเป็นแชสซีด้านหน้าตัวรถนะครับ สวยแห้งเดิม อันนี้แชสซีฝั่งซ้ายตัวรถนะครับ โอเค ครับก็สำหรับใครสนใจรายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมลงเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับผมเอกนะฮะเบอร์ก็ศูนย์ แปด หก ห้า หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สองนะฮะหรือว่าเข้าไปชมรายละเอียดของเพจผมได้ก็คือจะเป็นเพจหนึ่งเจ็ดห้า CarHouse ชื่อเดียวกับช่องใน YouTube เนี่ยนะครับ เราจะมีประวัติซื้อขายอยู่เวลามีรถเข้ารถออกอะไรอย่างเงี้ยมีประวัติการซื้อขายก็ทำมานานครับแต่ว่า YouTube ผมเพิ่งเริ่มทำตอนประมาณสักพฤศจิกาปีที่แล้วก็อาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะฮะก็ก็ก็พยายามหัดทำอยู่ แล้วก็ส่วนในเรื่องของรถคันนี้ใครมีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับตัวรถแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรที่รีวิวไม่ครบหรือว่าสงสัยเลยเพิ่มเติมก็โทรมาสอบถามได้นะครับหรือว่าถามมาทางแชทเพจหรือว่าคอมเมนต์มาด้านล่างก็ได้นะฮะ แล้วก็ทวนอีกทีคันนี้เป็น Fortuner Champ สามจุดศูนย์ ขับสองเป็นเครื่องดีเซลนะครับปีสองพันสิบสองนะครับ มือเดียวป้ายแดงไมล์ สี่หมื่นแปดพัน กิโล คือมันใหม่มาก มันมันมันสวยมากใครอยากหารถครอบครัวดีๆไว้ใช้สักคันเนี่ยผมแนะนำนะไม่ใช่ว่าอะไรนะอยากให้มาดูคันนี้ก่อน ผมว่าชอบอ่ะผมมองตรงตัวผมเป็นพ่อค้าผมยังชอบผมก็ใช้ Fortuner Champ อยู่นะฮะ เจอคันไหนก็ ถ้าสวยๆเนี่ยเราก็ชอบอ่ะทีนี้เราขายรถอ่ะ เราก็แบบว่ามันก็ต้องขายนะครับก็แบ่งๆกันไปนะฮะจะเก็บไว้ใช้ทุกคันมันคงไม่ได้เนาะ สวยๆเลยคันนี้นะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
Wow.
ก็สดผ่อนก็ได้แต่ถ้าเกิดมีงบมีกำลังผมแนะนำรถมือสองแนะนำให้ซื้อสดนะครับมันมันมันต้องไปเสียดอกเบี้ยไม่ต้องเสียแวตเนาะ นะฮะก็โอเคสนใจอะไรเพิ่มเติมเข้ามาคุยกันพิกัดที่บ้านเราอยู่ปทุมธานีลำลูกกาคลองสี่นะครับ แล้วก็อ่า ก็ติดตามกันได้หรือว่าอะไรกันสงสัยก็โทรมาเพิ่มเติมโทรมานะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ได้หมดแล้วก็ซื้อกับผมมีรับประกันเลขไมล์รับประกันการโอนรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเดี๋ยวเราลงสัญญาให้นะครับ ก็ว่ากันอยากให้มาดูกันก่อนนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนิดนึงนะครับ โอเค คอมเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยอะ ไม่ว่าอะไรหรือว่าอะไรหรือว่าใจร้อนอะไรยังไงสงสัยโทรมาเลยคุยกันนะครับก็เดี๋ยวคันต่อไปจะเป็นรถอะไรเดี๋ยวเราพบกับคันหน้าคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวจะพยายามหารถดีๆน่าสนใจมานำเสนอกัน ก่อนสงกรานต์ก็ลองดูกันว่า อยากได้รถครอบครัวก็ลองมาชมกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไว้พบกับคลิปหน้าคันหน้าจะเป็นรถอะไรเป็นยังไง เดี๋ยวว่ากัน วันนี้ไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ